สวัสดีทุกท่านครับ ข่าวความคืบหน้าการเลือกสมาชิกวุฒิสภานะครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนะครับ คาดมีผลบังคับใช้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศกำหนดวันรับสมัครวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตามที่คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้มีการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีณศูนย์แถลงข่าวรัฐบาล ตึกนารีสโมสรทำเนียบรัฐบาลในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพศ ซึ่งมีสาระสำคัญเป็นการดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภาตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เนื่องจากอายุของวุฒิสภาสิ้นสุดลงครับ ทั้งนี้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตามมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า วงเล็บสี่ บัญญัติให้อายุของวุฒิสภาตามมาตรานี้มีกำหนด ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งและได้มีพระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อายุของวุฒิสภาจึงครบกำหนด ห้า ปี และจะสิ้นสุดในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แต่สมาชิกวุฒิสภายังอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีสมาชิกวุฒิสภาขึ้นใหม่ ดังนั้นเมื่ออายุของวุฒิสภาสิ้นสุดลง ให้ดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภา โดยตาเป็นพระราชกฤษฎีกาตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด วรรค ห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งบัญญัติให้การเลือกสมาชิกวุฒิสภา ให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกา และภายใน ห้า วันนับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกามีผลใช้บังคับ ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดวันเริ่มดำเนินการเพื่อเลือกไม่ช้ากว่า สามสิบ วัน นับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาดังกล่าวมีผลใช้บังคับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังแจ้งอีกว่าเพื่อให้การเลือกสมาชิกวุฒิสภาเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด วรรค ห้า และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบเอ็ด จึงได้จัดทำร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พศ ขึ้น โดยมีสาระสำคัญเป็นการดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภาโดยมีสาระสำคัญให้เป็นการดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภาและจัดทำร่างแผนการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาทั้งนี้ภายใน ห้า วันนับตั้งแต่ที่มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาใช้บังคับ คณะกรรมการการเลือกตั้งจะกำหนดวันเริ่มดำเนินการเพื่อเลือกไม่ช้ากว่า สามสิบ วัน นับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาดังกล่าวมีผลใช้บังคับ ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งคาดว่าพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาจะมีผลใช้บังคับในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบเจ็ด ประกาศกำหนดวันเลือกและวันรับสมัครในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกำหนดวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับประเทศในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกำหนดวันที่จะประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภา นะครับ ซึ่งวันนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ